Homing อย่ากระตุก homing โอ้โห ดูมัน homing ครับคุณ สวัสดีครับชาวเกมเมอร์ยินดีต้อนรับสู่รายการ MunGamer มันไฟจริงชนะมันมันสุขของมันอย่างคุณนะครับผม วันนี้อยู่กับผมบีมซ่านะครับผมแล้วก็เกมที่กำลังรับฟังอยู่รับชมอยู่นะครับ ก็คือเกม Terraria นั่นเองนะครับผม แต่ว่าทำไม ทำไม part มันเป็น part สามล่ะ สงสัยกันไหมครับ ก็เพราะว่า คลิปผมโดนติดลิขสิทธิ์แล้วก็ผมต้องลบคลิปนั้นไปครับผม โอ้ยตีติดโดนตีเฉย เดี๋ยวเล่นกีตาร์ซะหรอกนะครับผมก็เลยนั่นแหละครับคือปัญหาของผมก็คือ คือผมอะติดลิขสิทธิ์เพลงหนึ่งครับผมแล้วผมลบแล้วมันเหมือน YouTube ลบลบให้ไม่ได้ด้วยนะ แบบไม่สามารถลบได้เลยครับ แล้วจะให้กูลบทำไมตั้งแต่แรกนะผมผมก็เลย ช่างมันลบผมยอมลบคลิปวิวสองหมื่นกว่ากว่าวิวเนี่ยเออไปแล้วก็ มาอัพรีอัพรีอัพโหลดใหม่นะครับผมพร้อมกับโหมดใหม่นั่นก็คือโหมด Expert นั่นเองนะครับผม แต่ก่อนอื่นบอสที่กำลังจะสู้อยู่นะครับผมก็คือบอสที่ชื่อว่า Skeleton Prime นั่นเองเอ้ Skeleton Prime หรือ Skeletron Skeletron นะครับก็นะครับผมก็คือบอสที่ชื่อว่า Skeletron นั่นเองนะครับผมข้อมูลจะอยู่ตรงมุมซ้ายล่างเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ คลิปนี้นะครับผมก็จะเล่นเป็น Expert Mode นั่นเองนะครับผม ก็ ผมไม่รู้ความแตกต่างนะครับผมก็เดี๋ยวจะมาดูกันเลยนะครับตอนนี้นะครับผมก็ส่วนใหญ่ Expert Mode เนี่ย อะไรเขาเรียกว่าพลัง แปลกใหม่มันจะมีตอนเฮือกสุดท้ายตลอดนะครับผมผมก็เลย เลือกตัวใหม่เข้ามาก็คือตัวนี้อีกตัวหนึ่งก็คืออันนี้คือตัวเก่าก็คือ ใครเคยเห็นนะครับนี่ก็คือตัวอ่า Beamza203 จากพวก part แรกๆนะครับผมก็คือไอชุดไอตัวนี้แหละนะฮะก็เลยเอากลับมาเล่นอีกทีหนึ่งนะครับ เนาะเพื่อจะได้คน concept ด้วยว่า เริ่มเล่นตัวไหนก็ถึงติดลิขสิทธิ์ไปเราก็ต้องกลับมาเล่นตัวนั้นอยู่ดีนะครับผม นะฮะ แล้วก็ตอนนี้นะครับบ่นมากก็เลยอ่า ตอนนี้ก็เลยช่วงเช้าไปแล้วครับแต่มันไม่สามารถคือถ้าเคิร์ดได้ก็จริงแต่ว่าตีเราเป็นหมื่นนะครับก็เดี๋ยวต้องรอตอนเช้าก่อนละกันนะครับผม ผมขอคือผมจะคิดว่าอ่า Terraria เนี่ยอ่าผมอาจจะมานานๆทีเพราะว่าอ่า ต้องเตรียมอะไรหลายๆอย่างนะครับผมแต่ว่าอ่า part นี้เกิดขึ้นมาเพราะความหมั่นไส้ล้วนๆครับก็เพราะว่า อ่าผม นั่นแหละ ติดลิขสิทธิ์ก็เลยแบบอยากถ่ายๆไปเลยเออตัดตัดต่อต่ออัพไปเลยหมั่นไส้นะครับผมเนาะ ก็ต้องรอตอนเช้าต่อไปนะครับผม โอเค เรานอนจนถึงหนึ่งทุ่มแล้วนะครับผมก็ ในที่สุดก็ถึงเวลาที่เราจะต้องลุยกันแล้วนะครับ โดย เราจะเริ่มกันเลยนะครับผม รอไม่ได้ อ๋อ อ่า นั่น บัตรมูลฮะ เราแคร์เหรอ ลุยครับ ชอ มันค่อนข้างจะตีแรงหรือเปล่านะครับ คือถ้าเทคนิคของถ้าเป็นโหมดอ่า Expert นะครับผมให้เราตีแขนให้ให้ให้พังก่อนนะครับ โอ้โหไอ้นี่แรงครับ แรงท่านี้แรงท่านี้ ลืมกินข้าว ไม่ใช่ลืมกินข้าว ลืมกินเลือดไอ้บ้าเอ้ย ต้องเดินกลับไปใหม่ครับ เดี๋ยวตัดฉาก จะบอกว่าบอส Expert นี้ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ ขนาดอ่าผมเล่นอีกตัวหนึ่งนะฮะ ก็คือตัวที่แบบเล่นเป็น Expert นะครับผม ผมยังฆ่ามันไม่ได้เลยฮะ ไอ ไอบอส Skeletron เนี่ย เพราะว่า มันค่อนข้างที่จะโหดเกินไปนะครับผมสำหรับอ่า ในคนคนหนึ่งที่จะผ่านได้ในแต่ละวันนะครับผม ก็คือแบบ คือผมเลือด สี่ร้อย อย่างเงี้ย แล้วก็ใส่ชุดลาวานะครับผม ก็ยังแพ้ไอ้บอสตัวนี้นะครับใส่ แล้วก็ไนท์เอทผมก็ใช้นะครับผม ไนท์เอทแบบ เออ ที่มันเป็นอาวุธที่แรงที่สุดของไอ้ ไอ้ในช่วงนั้นนะฮะ ก็ยังแพ้อยู่ดีครับ เพราะว่า Expert นี้มันไม่ใช่ เรื่องธรรมดาเลยที่จะผ่านไปได้นะครับ และตอนนี้ผมก็มันก็หายไปแล้วครับ ผมต้องรอมันตอนเช้านะครับ เฮ้ย ในที่สุดนะครับผมก็มาอีกวันหนึ่งแล้วนะฮะ โอเคนะครับ แล้วก็ มาถึงจุดนี้ได้แล้วนะครับ เราจะต้องฆ่ามันให้ได้ครับ เพราะว่าครั้งที่แล้วเราฆ่ามันไม่ได้นั่นเองนะครับผม โอ้ไม่รู้จะพูดทำไมนะครับ แต่เราก็ต้องฆ่าให้ได้นะ คือ อ่า Expert Mode นะครับผม มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า Treasure Bag นะครับผม ซึ่ง จะบอกว่าตัว Skeleton Skeletron เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ แรน่าดูเลยครับ เพราะว่ามัน สามารถเกิดได้แค่ครั้งเดียวนั่นเองนะครับ ลุยเลย ฟันแขนก่อนครับ เราต้องล่อมันออกมาข้างนอกครับ เพราะว่าด้านในเรา เราไม่ได้เป็น เป็นเปรียบครับ เราเป็นเปรียบ หมายถึงเราเสียเปรียบฮะ เนี่ยมันจะเสียเปรียบอย่างเงี้ยฮะ แน่ ไม่ได้แอมหรอกครับ ไม่ได้แอมหรอกฮะ อึบ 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 โอเค พังไปข้าง โอ้ โอ้ อะไรเนี่ย โอ้ย โอ้โห พลังใหม่ป่ะเนี่ย เออ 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 เหมือนพลังใหม่ของมันนะฮะ คือไอการพ่นอะไรไม่รู้ของมันออกมา โอ้โห อย่างนี้ยากนี่ครับ มันติดตามด้วยฮะ มันค่อนข้างโฮมมิ่งน่าดู ผมจะใช้ปืนละ เออ เอาดิ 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 คือชุดเมทิลเนี่ยผมของผมเนี่ยเป็นปัญหาเลยครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ อ่า มัน มันยิงแล้วมันไม่ค่อยจะนั้นนะครับ ไอ้ไม่ใช่ ไอ้เมทิลมันโดนแล้วมันไม่จะ มันโดนโจมตีแล้วมันไม่กระเด็นครับ มันไม่กระเด็นแล้วมันแบบต้านพลังแล้วมัน <laughs> รู้สึก อ่า ฆ่ายากนะ homing homing อ๋อ จะตายแล้ว หมายถึงกูจะตายแล้วไม่ใช่เขาเลย ไม่มีแวววี่แววของเขาที่จะตายเลย homing อย่ากระตุก homing โอ้โห ดูมัน homing ครับคุณ โอ้ยทำไมมันยิงเรื่อยๆล่ะ ผมไม่ให้เราหยุดพักเลยครับ ไม่ให้เราหยุดพักเลยฮะ อย่ากระตุกตอนนี้ขอร้องได้เธอขอร้องสักหน่อย อยากจะขอร้องสักหน่อย อยากจะขอได้ what the fuck อยากจะขอได้ไหมจะฟังฉันทีที่ให้ตายถ้าพ่อคุณอยู่ตรงนี้ให้ฉันรอเธอให้ฉันรอเธอร้องเพลงอะไรวะเนี่ยอ่าอ่าตาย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 เรียบร้อยครับ โอ้โห achievement ขึ้นเลยหืมยากมากครับ แล้วพอเราได้อันนี้นะฮะ ก็นี่เราจะได้ที่เป็นสีทองคือสิ่งที่เราบังคับว่าเราจะต้องได้นั่นเองคือ Bronze Glove นะครับผมเหมือนอ่าเมื่อเราใส่เนี่ยเราจะอ่าเราจะวิ่งเร็วมากครับ มันเหมือนเป็นอาวุธเหรอ เป็นอาวุธเหรอครับ เป็นอาวุธด้วยคุณโหเป็นเหมือนจะเป็นอันเดียวที่เป็นอาวุธนะครับ อาวุธเดียวที่เป็นอาวุธแล้วก็เหมือนเวลาฆ่า skeleton นะครับ โดย อ่า อะไรวะ คือเราจะโยน คืออาวุธนี้จะเป็นอาวุธที่เราสามารถโยนกระดูกได้นั่นเองนะครับ อืม แล้วก็จะมีได้สมุดด้วยนะฮะ Lazy Book of Skull เป็นไง อ๋อ นี่ นี่ครับ อืม สุดยอด แต่มันไม่ใช่ homing เหมือนเมื่อกี้ฮะ <laughs> นะครับ ก็แค่นี้นะครับผมสำหรับ part สามนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมติดตาม part อื่นๆด้วยนะครับผม แล้วก็อ่า ไลค์ subscribe กันได้นะครับผม ผมอ่าบอกไว้ก่อนว่าอ่าผมอาจจะหายไปนานนิดนึงนะครับ ดูที่วิวนะฮะ <laughs> ขอดูที่วิวนิดนึงนะครับผม ถ้าวิวน้อยเดี๋ยวก็นานทำทีเนาะนะครับผม ก็ยังไงก็ติดตามอ่า subscribe นะครับผม ไลค์แชร์ได้นะครับผม ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีนะ แล้วก็จนกว่าจะจนกว่าจะพบกันใหม่ใน part ต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ